สวัสดีค่ะ FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนมีฝัน วันนี้แอดมาร้านเจ๊กุ๊กนะคะ มาอุดหนุนเจ๊แต่เช้าเลยนะคะ วันนี้อยากกินไก่ย่างส้มตำ ปลาดุกย่าง ก็เลยแวะมาหาเจ๊นะคะ ก็ได้คุยกับเจ๊ ก่อนที่เจ๊จะไปตำส้มนะคะ เจ๊บอกว่าเมื่อคืนฝันได้เลขนะคะ แอดก็อยากจะพูดคุยกับเจ๊ เดี๋ยวให้เจ๊ได้ ตำส้มสักครู่นะคะแอดก็จะนั่งคุยว่าเมื่อคืนเจ๊ฝันได้เลขอะไรนะคะ ว่าจังหวะเช้านี้ก็จะไม่ค่อยมีคน มีคนเข้าร้านไหมคะ มีคนเข้าร้านต่อไหม ยัง
ก็
<laughs>
เช้าๆไม่ค่อยเท่าไหร่ เป็นบางวันบางวันก็
ค่ะ
เยอะบางวันก็ เสาร์อาทิตย์จะต้องมี
ค่ะ เจ๊คะ ส้มตำไก่ย่าง <laughs> วันนี้มาอุดหนุนอยากทานแต่เช้าเลย
50 70
เดี๋ยวค่อยทอนก็ได้ค่ะ เจ๊ เป็นยังไงคะงวดที่แล้ว
มันก็แล้ว
เจ็บหนัก
เจ็บ กาก <laughs> เจ็บกระอัก
<laughs> ขอโทษ
เจ็บกระอัก
FC ด้วยนะคะ เจ๊ก็ไม่เข้างวดที่แล้ว
<coughs> ไม่เข้าไม่เข้างวดที่แล้วไม่เข้าเลย
ค่ะ ของงวดนี้ต่อแล้วกัน มันมีเข้ามีหลุดนะคะเจ๊
เจ๊ก็ขอโทษนะคะ FC ทุกคน <laughs> เจ๊ก็โดน
เจ๊ก็เจ็บหนักเหมือนกัน
เจ๊ก็เจ็บเหมือนกัน กะว่าจะเต็มเต็มหน่อย มันศูนย์มาผ่าซะ
วันนี้เห็นว่าฝันได้แล้ว
จ้าเมื่อคืนฝัน เออ เขาบอกว่าหวยจะออก940
มีคนกระซิบบอกใช่ไหมคะ
ใช่ บอก940นะ
940
ใช่ไม่รู้มันตรงกับของใครป่ะ
ยังค่ะยัง
ยังเนาะ
40มีศูนย์มาอีกเหรอคะ
940 ใช่ยังว่าจะมีศูนย์อีกนะเนี่ยไม่ว่าอะไรมันจะมีศูนย์
เห็น อาจารย์นุว่ามีเบิ้ลงวดนี้
ใช่เข้าไปดูแล้ว11กับ66อ่ะ
ค่ะอาจารย์นุว่ามีเบิ้ล
มีคน
940กระซิบ
ใช่ฝัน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 
ชัดเจน ฝันว่ากระซิบมาบอก
ฝันใช่ ว่าเหมือนงวดที่ออกก็อะไร26อ่ะ226นะ
226ที่มันออกตัวกลับ 92
ใช่ 92อ่ะ
40
เออ
40
940
640อย่างนี้ได้ไหมคะ
น่าจะได้9กับ6ก็ตัวเดียวกัน
แต่4กับ0นี่แน่นอน
ใช่ ฝันบอกว่าเลขจะออกงวดนี้940นะ โอ้ <laughs> ตื่นมาโอ้ยศูนย์ใหม่แล้วเหรอ
ศูนย์มาอีกแล้วเหรอ
ศูนย์ใหม่แล้วเหรอ
เอางวดนี้เอาเลขฝันนี่หว่าเนาะ
อืม
ธูปก็ยังไม่จุดเนาะ
ยังทู่จะจุดพี่จะจุดวันที่16ตอนเช้าวันพระใหญ่
16เช้า17ออก
ใช่ ตอนแรกว่าจุดวันที่9ที่9พระเล็กไม่ค่อยนั่น
เดี๋ยวน้องจะสรุปเลขให้ FC วันที่16ดีกว่า
16ดีกว่า
เพราะว่า
สายๆหน่อย
บางที่เขาซื้อไม่ทัน17ช้าไป 17 ไม่ทันแล้วค่ะ
10 ก็16ไง16ทันอยู่นะ
16 จุดเช้า
น่าจะทันอยู่แหละตอนเช้าอ่ะ ไม่ก็ เดี๋ยวเจ๊โทรหาก็ได้
ค่ะ
ถ้าเจ๊ได้แล้วเจ๊ส่งไลน์ให้หาส่งหาแล้วก็เราค่อย ส่งให้
ค่ะ
FC เอา ถ้าเรามา เพราะว่าวันพระใหญ่ด้วยเจ๊อาจจะยุ่งหน่อยตอนเช้าเพราะว่า ตอนเช้าต้อง
เดี๋ยวหนูมาเอาเลขดีกว่า
เอาเลยใช่ไหม
มันจะได้ โอเคกว่าถ้าส่งไลน์ไปบางคนเขาบอกว่าไม่ให้ส่งไลน์ เดี๋ยวหนูมาเอากับบินเขียนไว้ให้หนูเลยเขียนไว้ใส่กระดาษไว้ให้
เอาโอเค เจ๊เขียนบิลให้โอเคมันเที่ยว
เดี๋ยวหนูก็
ก่อนที่เขียนให้
ค่ะเป็นลายมือเจ๊แล้วก็ หนูจะสรุปให้ FC อีกทีนึง
เห็นไหมลูกโอเค
ค่ะ งั้นนี้ก็ได้แล้วเนาะ 940เลขฝัน
จ้ะ ได้ฝัน แค่แนวทางนะคะ
แค่แนวทางนะคะ
แค่แนวทางนะ
ค่ะมีเข้ามีหลุดแล้วก็
เจ๊ก็ไม่อยาก ให้ FC เสียตังค์เยอะ เจ๊ก็เสียเจ๊เสียคนเดียวดีกว่านะ
<laughs> ค่ะ เจ๊ได้ หลายงวดติดต่อกัน งวดนี้พลาดไป
มีหลุดงวดเมื่อกี้นี่แหละ
เพิ่งหลุด
ใช่แต่ถ้าศูนย์ไม่มาผ่าเจ๊ก็
ค่ะ
นอละ
ถ้า1ก็ได้
ถ้าหนึ่งมาสองก็ได้ห้าก็ได้นะที่เจ๊
2 ก็ได้ 5 ก็ได้
เอาอยู่ ห้าก็ห้ายิ่งดีเลย ถ้าห้านี่สี่ไม่อยู่อ่ะ
ค่ะ
ถ้าหนึ่งนี่ก็แค่ได้สอง
4จะมามั้งงวดนี้
แต่ว่าสี่มาเขาบอกว่าสี่มานะ
นะคะ
ใช่ สีมาหนักเลยแหละสีมางวดเนี้ย
ขอให้40แล้วกันนะ
เนาะขอให้ได้
งวดที่แล้วเจ็บหนัก
เจ็บขอให้นี่งวดนี้ขอให้เอาคืนขอเอาคืนหนักกว่านี้นะ
<laughs> ขอ3ตัวเลยดีกว่าเนาะ
ใช่
อยากได้ 3ตัวค่ะ
เจ็ดส่วนมากเจ๊จะได้สามตัวมากกว่านะสองตัวไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ
เป็น3 ตัวกลับ
ได้ก็ได้สามใช่สามก็สามตรงๆเลยก็ไม่ กลับก็คือกลับน้อยส่วนน้อย ได้มาก็มีแต่สาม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 ตัวสามตัวตรงตรงตรงเท่านั้น
ค่ะ
ก็มีงวดที่พระที่ผ่านี่ก็คือก็ได้มา195นะ แต่เจ๊ก็เขียนให้เรา519ใช่ไหม
ค่ะ งวดนี้ก็พลาด
วันนี้ก็พลาด
ค่ะไม่เอาหลายตัวเนาะเจ๊เอาแค่ว่าได้ฝัน
เลขฝันกับเลข ธูป
ค่ะ
แค่นั้นแหละ
ส่วนมากจะมี3ตัวก็6กลับ
ใช่ ได้เต็มที่ไม่เต็มที่ก็ไม่เกินสี่หางนะเจ๊ได้อะสองหางก็สี่หางแค่นั้นแหละนอกจากว่าตัวเป็นตัวกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตัวกันแต่จริงๆจะออกส่วนมากออกแต่ตัวตรงๆเท่านั้นอ่ะไม่ค่อยออกตัวกันเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะแอดก็จะมาตามเลขฝันนะคะ FC ที่เป็นตัวเลขนะคะไม่ต้องตีเลขฝัน ค่ะเพราะอยากจะได้ตัวเลขเลย เจ๊ก็ให้มาแล้วนะคะงวดนี้ ค่ะเดี๋ยว FC รอดูเลขทูปวันที่16นะคะ16เช้าเดี๋ยวแอดจะสรุปให้อีกที ค่ะ สำหรับเลขฝันวันนี้เจ๊ก็ให้แล้วค่ะต้องขอขอบคุณเจ๊มากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ